เขายังไม่ย่านเลย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยานะครับ วันนี้ก็มาค่ำเลยครับ3 โมงกว่าแล้ว ก็พาทุกคนมาเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลครับ ก็มากันหลายคนครับ
มีแต่เต่า
4 คน
มีแต่เต่า
4 คนครอบครัว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
พาไปสู่ขับ
ไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นกำแพงโบราณนะครับ กำแพงโบราณ เข้ามาด้านในก็จะเป็น คล้ายๆอุโบสถโบราณนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็มีแผนที่ครับ พระเจดีย์ชัยมงคลลำดับที่1พระตำหนักสมเด็จพระนเรศวร4ศาลา9เหลี่ยม9 7สำนักงานผลประโยชน์10อุโบสถหมายเลข2กุฏิ5ก็เรียงตามลำดับตามนี้ครับ นี่ครับเราก็มากราบพระขอพรตรงนี้ครับ วันนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็มาทำบุญกันเยอะเลยครับ ทั้งคนไทยคนจีนเนี่ยเยอะมากครับ ค่ำแล้วก็ยังเยอะอยู่ครับ นี่ก็น่าจะเป็นกำแพง สมัยโบราณเลยนะครับ สมัยอยุธยาประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็สร้างหลังคาครอบไว้ครับ ก็มีทั้งอิฐเก่าอิฐโบราณ แล้วก็อิฐสมัยใหม่ด้วยนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ ของเก่าของใหม่ ก็บูรณะตามสภาพครับเสื่อมโทรมก็ดูแลกันไปครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดเจดีย์ตรงโน้นกันนะครับ ท่องเที่ยวก็ขึ้นไปกันเยอะครับ ไอ้นี้ก็น่าจะเป็นฐานเจดีย์เก่าครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ใบเสมาครับใบเสมาโบราณ นี่ครับ ฐานเจดีย์เก่า ก็ผุพังตามกาลเวลาครับ ตรงนี้ก็จะมีเจดีย์2อันนะครับ2เจดีย์ครับ นี่ครับ น่าจะเป็นเจดีย์เป็นสถูปครับสมัยโบราณครับไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรครับ นี่ครับ ด้านหลังก็ ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นแผนผังครับ พระเจดีย์ชัยมงคล ตรงนี้ก็จะเป็นพระเจดีย์ชัยมงคลนะครับ บนยอดก็จะสูงตระหง่านประมาณนี้ครับ ข้างในนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ ดูดิครับ พระระเบียงนี่ก็ล้อมรอบเลยนะครับ พระระเบียง นี่ครับ พระระเบียงเต็มไปหมดเลยครับ พระระเบียงก็ล้อมรอบพระเจดีย์ชัยมงคลเลยครับ ไปยันนู่น ตลอดทั้งสองฝั่งรอบไปเลย นี่ครับ ก็จะมีพระพุทธรูป องค์ใหญ่อยู่ตรงนี้อีกองค์หนึ่งครับ หลวงพ่อรัตนศรีครับ องค์นี้
ตกเลยหรือ
นี่ครับองค์ใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนโน่นกันครับ ไปดูข้างบนครับว่าเป็นยังไง
บุคาเลยเดิน
ไป บันไดกี่ขั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ พระเจดีย์ชัยมงคล นี่ครับ
เอาตึกเช่นหาปัญหามาต่อยเงาไปเลย
ทางขึ้นก็ประมาณนี้ครับ ไปขึ้นไปก่อนเลยครับ บันไดกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 54 57 ประมาณ58 59ขั้นนะครับ ดูข้างใน เดี๋ยวเราไปส่องดูตรงนู้นกันครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นด้านบนครับ ด้านบนก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นฐานใต้พระเจดีย์ครับ นี่ครับส่งลงไปข้างล่าง นี่ครับ ส่องลงไปครับ ลึกลงไปข้างล่างนะครับ อ่ะลองหย่อนดิ หย่อนเลย นี่เกือบลงครับ
แม่น
อ่ะ
แม่นบ่
ตรงนี้ก็จะมีพระระเบียง พระระเบียงเหมือนกันครับ นี่ครับ พระระเบียง ล้อมรอบ บนฐาน เจดีย์พระชัยมงคลนะครับ ก็จะมีพระระเบียงรอบอยู่เหมือนกันครับ ดูครับแม่ลูกก็ โยนเหรียญลง ใส่บาตร ก็จะมีบาตรอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวเราลงไป ขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ นี่ก็จะเป็นด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ทางขึ้นมาก็ประมาณนี้ครับ บันไดก็เกือบ60ขั้นนะครับ ทางขึ้นมาก็ ชัน
เอาย้ายวะ
แล้วน้องไปทางไหนแล้ว
ไหนมาแล้วก็กั้นใจอีกสักนิดนึง
ขึ้นทางนี้ครับ ขึ้นไปอีกครับ มาให้สุด มาให้สุด นี่ครับก็จะเป็นด้านบนครับ นี่ครับด้านบนครับ ด้านบนก็จะประมาณนี้ครับ
ตึก 4-5 ชั้นได้
สูงมากเลยครับ นี่ก็น่าจะเป็นพระอุโบสถเก่านะครับ ก็มีเสา น่าจะเป็นเสาของไอ้โบสถ์เก่าอะครับ ตรงนู้นก็เริ่ม ทรุดโทรมตามกาลเวลาครับ นี่ครับบนยอด ยอดก็ประมาณนี้ครับ สูงมาก ตรงนี้ก็จะมี เจดีย์เก่าๆอยู่เหมือนกันครับ ตรงนี้ ก็ผุพังไปตาม ยุคตามสมัยครับ
นั่นอะไรไกลๆที่กำลังสร้าง
ไหน
นั่นก็เจดีย์ร้าง
ครับ
นู่นนี่
เจดีย์เก่า นี่ครับก็มีอยู่หลายอันเลยครับ หลายเจดีย์1 2 3 4 5 6ฝั่งนี้น่าจะ6
นั่น
7นู่นแหละครับ นี่ครับ ก็มีอิฐ ตามกาลเวลา ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางลงแล้วครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับ ตอนนี้เราก็ลงกันแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่สองฝั่งครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับเนี่ยครับ ดูครับลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันครับ ฮะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างครับอยู่ด้านล่างครับ ก็จะมีเจดีย์ มงคล38ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับอ่านไปเฉยๆ นี่ครับประมาณนี้ครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนก็เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราออกไปดูพระขาวองค์ใหญ่ตรงนู้นกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วิหารพระนอนครับ ก็กำลังมีการปรับปรุงอยู่ครับก็เลยไม่ได้เข้าไปข้างใน นี่ครับ วิหารพระนอน ก็กำลังมีการบูรณะอยู่ครับก็เลยไม่ได้เข้าครับ วิหารพระนอน ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยออกไป ไหว้ศาลสมเด็จพระนเรศวรกันต่อครับ มุมนี้ก็สวยใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรกันนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าครับทางเข้าไป ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับไม่ใช่ศาลครับ พระตำหนักครับ พระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวัดใหญ่ชัยมงคล วัดใหญ่ก็จะอยู่ด้านหลังครับ เจดีย์ชัยมงคลนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างในตรงนี้ครับ พระตำหนักตรงนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับ ไก่ชนนี่เยอะมากเลยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ตัวเล็กมีหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านนอกครับรอบๆครับ ข้างในนี่ก็ ติดกระจกอย่างดีเลยครับศาล รอบๆนี่ก็จะมีไก่ชนเยอะมาก ครับ ไก่ชนมีตัวใหญ่ๆ เต็มไปหมดครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไก่ชน ไก่ชนสีเงินสีทอง ของ สำหรับ มา สักการะ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ด้านหน้าพระตำหนักก็จะมี ช้างครับ นี่ครับ พระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ด้านในก็จะเป็น ห้องกระจกอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวเข้าไป ดูข้างในกัน นี่ครับ นี่ครับศาลสมเด็จ ก็จะมี แสงแดดส่องลงมาตรงนี้พอดีเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคาถาบูชา สมเด็จพระนเรศวรนะครับ องค์ใหญ่มากเลยครับตรงนี้ ข้างในนี่ก็เย็นสบายครับ ก็มีของสำหรับ บูชาครับเนี่ยครับก็จะมีกระบี่ ดาบ ไก่ชน แล้วก็มีเหรียญ มีเหรียญครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ จบทริปแล้วครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับครับ กลับกรุงเทพกันครับ หลังจากพา ลูกมาเที่ยววัด เที่ยว พระตำหนัก เที่ยวพระราชวัง หลายที่อะครับ ตอนนี้ก็จบทริปวันนี้แล้วครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ